ในส่วนของแบบฝึกหัดนะครับ ไม่ใช่แบบฝึกหัดสิ สารบัญนะครับ สารบัญการเรียนในส่วนของงานระบบ precast นะครับผมก็ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะ เรามาโฟกัสกันนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นบทที่หนึ่งนะครับ จะจะเรียนรู้เกี่ยวกับ การใช้ AutoCAD นะครับ สองพัน สิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ในส่วนของการ อ้าว กดผิดซะงั้น ในส่วนของการใช้นะฮะ ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับงาน precast เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ การปรับหน้าต่างของเราให้เหมาะกับการขึ้นรูปนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ อย่างที่สองนะครับผมก็จะเป็นการใช้คำสั่งพื้นฐาน การใช้คำสั่งพื้นฐานนี่ส่วนใหญ่ นะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกคำสั่งบล็อกนะครับ แล้วก็เป็น น่าจะเป็นบล็อกอะซะส่วนใหญ่นะ คือคำสั่งนี้นะฮะ คำสั่งนี้นะ น้องๆก็อาจจะโฟกัสตามนะครับผม ถัดไปนะครับก็จะไปดูในส่วนของบทที่สามเนี่ย บทที่สามจะเป็นการแก้ไขนะครับ พวกการเชื่อม นะครับสำหรับการแก้ไขเนี่ย ในบทนี้เองนะครับ ก็คือจุดนี้หลักๆนะฮะ ก็จะมีพวกคำสั่งนี้ นี่นะครับ union ครับผม subtract นะครับ intersect นี่ไม่ค่อยได้ใช้ slice นี่ได้ใช้นะครับผม นะประมาณนี้นะฮะ อ่า thicken นะ การเพิ่มความหนาของ surface นะ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ในส่วนนี้ นะครับ อ่า ประมาณนี้ move fact พวกอะไรต่างๆ มีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของบทที่สี่เนี่ยนะครับ เกี่ยวข้องกับ surface surface เนี่ยเราจะเอาไว้เขียนในลักษณะของพวก อ่า wire mesh นะครับ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับงาน สอง ดี นะครับ เกี่ยวข้องกับงาน สอง ดี ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง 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 หมวดนี้อาจจะยังไม่มีการ กล่าวถึงมากมายนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม ในบทที่ห้า อันเนี้ย เกี่ยวข้องกับการจำลองนะ จำลองในส่วนของ ตัวแบบที่สำเร็จแล้วนะ เป็นลักษณะของ precast นะ precast ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเสานะครับผม นะ ไม่ค่อยมีเสานะ นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นแบบฝึกหัดนะครับ ก็ เป็นการสร้างเลยนะครับ การสร้างบ้าน precast เนี่ย ชั้นเดียวนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ส่วน ตัวอื่นก็เป็นการสร้างกระดาษนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ guideline นะครับ ที่เราจะมีมาวิเคราะห์กันยาวๆ นะครับ หลักสูตรตรงนี้นะอาจจะเป็นการดำเนินในส่วนของรายการที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับผมก็พยายามที่จะให้ต่อยอดระหว่างเวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบแปด นะครับ ที่กำลังจะเข้ามานะครับ แต่ว่าน้องๆเองก็ดูตามได้นะครับ มีตัวไหนอัปเดต เดี๋ยวจะมาปรับกันมาพูดคุยกันเนาะ ก่อนอื่นกลับไปที่ในส่วนของหน้า AutoCAD ก่อน ใครมีบล็อกงาน สี่จุดศูนย์ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ บล็อกงาน สี่จุดศูนย์ ตัว ในส่วนของงานระบบ precast เนี่ย เราจะมาดูกันนะครับ จะมาวิเคราะห์กันว่า ในส่วนของการ แผ่นต่อแผ่นเนี่ย คือ precast มันเป็นแผ่นต่อแผ่นที่เอามาต่อกัน ลักษณะการต่อเนี่ยมันจะมี สอง หลักใหญ่ๆนะสอง สอง สอง type ใหญ่ๆ ก็คือ wedge joint นะครับ wedge joint ก็จะเป็นลักษณะของการใช้แผ่นเนี่ยนะครับมีการบากในส่วนของแผ่นนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้อาจจะเป็นเหล็กนะครับพวกเหล็กที่ทำเป็นลักษณะแล้วแต่แล้วแต่ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ บางทีก็ใช้เป็นพวกสลิง loop นะครับสลิง loop เป็นเหมือนกับเชือกสลิงอ่ะนะฮะอ่อนๆนะนะครับ แล้วก็จะมีเพจเชื่อมเข้ากับเพจนะครับ ประมาณนี้นะครับผมถัดจากนั้นก็จะมีถัดจากนั้นก็จะมีในส่วนของไอตัวเป็นการเชื่อมนะในลักษณะของ die joint นะครับ คือใช้เพจเนี่ยใช้เพจนะครับ เป็นการเชื่อม มันจะมีเพจที่ฝังเข้าไปในแผ่น precast เนี่ยนะครับ อย่างสมมติว่ามีแผ่น สอง แผ่นที่จะมาต่อกันเนี่ยมาประกบกันเนี่ยนะครับไอตัวแผ่นตัวนี้มันก็จะมีการเชื่อมเหล็กตัวนี้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดให้ดูนะครับ ส่วนในลักษณะของการการต่อแผ่นแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นต่อตรงกลางนะครับผมต่อที่ขอบนะครับผมแผ่นต่อแผ่นนะฮะสามสองแผ่นต่อเป็นลักษณะตัว T นะครับผมต่อสี่ด้านนะครับผมไม่ใช่ต่อสี่ด้านอ่าต่อสี่ด้านนะครับผมนะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail เป็น guideline คร่าวๆนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยกัน ก่อนอื่นก็ไปที่หน้าต่างนี้ก่อนนะครับ เราถ้าสมมติว่ามีแบบบ้านนะครับที่อยากจะเอามาทดลองเขียน precast ผมจะใช้แบบเป็นแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ ที่มีการสร้างไปก่อนหน้านี้นะฮะเป็นบ้านชั้นเดียวก่อนอื่นนะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์ก่อน ตัวไหนก็ได้เปล่าๆนะครับผมเปล่าๆขึ้นมา ในนี้มันก็จะมี layer อยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่มีการตั้งค่าไว้ ผมตั้งค่าไว้เองนะผมจะดึงเอาแปลนบ้านพวกนั้นมานะครับ โดย standby layer ตัวนี้เป็น layer ศูนย์ก่อนนะครับผมอ่าไม่ใช่ layer ศูนย์สิ standby ไว้เป็น เดี๋ยวไปสร้างไปสร้าง layer ก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ สร้างมาเป็น layer อ่าแบบแปลนแล้วกันนะครับนะครับผมแบบแปลนนะครับผมประมาณนี้ จากนั้นก็เซตมันเป็น layer ใช้งานซะนะครับเซตมันเป็น layer ใช้งานนะครับ มันก็ standby เป็น layer แบบแปลนไว้ ผมจะไป reference แบบเข้ามานะครับ ผมไปที่ผมจะเปิดตัวนี้ก่อนนะ show menu bar ขึ้นมา กระบวนการตรงนี้มันเป็นกระบวนการในบทที่หนึ่งนะครับ เราจะทำการเรียนรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับหน้าต่างการใช้งานในการเขียนแบบเนี่ย เราก็จะปรับหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะมีผังพวกนี้ขึ้นมานะ ในส่วนของ view Q ก็ standby standby ไว้แบบนี้นะครับผม ในส่วนของแกน x แกน y ก็เหมือนกันนะครับ navigation bar นะฮะ ไม่ใช่ navigation bar สิ navigation bar คือตรงนี้นะครับ ในส่วนของโหมด Status bar สำหรับการเขียนงาน precast เนี่ยนะครับก็ Stand by ไว้ประมาณนี้นะครับผมนะฮะส่วนกระดาษก็อย่างที่เห็นนะครับใครที่ไม่มีในส่วนของกระดาษก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ในกลุ่มอาชีวะไทยนะครับง่ายๆกลุ่มกลุ่มอาชีวะไทยและกลุ่ม แคท and SketchUp ด้วย นะครับผมส่วนกลุ่มอื่นผมยังไม่ได้ไม่ได้เอาไปใส่ไว้ให้นะครับยังยังยังไม่ได้ขออนุญาตในส่วนของแอดมินแต่ละท่านนะครับก็ถือโอกาสนี้สวัสดีนะแล้วก็ทักทายสมาชิกของเราทุกคนนะครับน้องๆอีกหลายๆคนนะที่กำลังเรียนรู้ พัฒนาต่อไปนะครับ ถือว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะได้รับการแบ่งปันในส่วนของสาขาวิชาชีพนะครับที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับ วิศวกรจบใหม่หรือดับนะปชปสได้ด้วยนะครับผม ไปไปดูกันไปดูกัน นะฮะผมจะไป insert นะครับผม งานมาสักหนึ่งตัวนะฮะผมรู้สึกจะไว้ใน ได F ขอดูก่อนเนาะ แบบบ้านชั้นเดียว อาร์ อี เนี่ย Open ขึ้นมา มันก็จะให้เราติ๊กอะไรต่างๆไม่ต้องสนใจนะครับกดโอเคไปเลยมันจะวาง step ตรงนี้ไว้ตรงนี้แหละเห็นไหมฮะมันจะเป็นบางๆให้ทำการปิด ในส่วนของ ลายเวทนี้ไปก่อนนะครับไม่งั้นมันจะลายตาไปเลือกเอาว่าเราจะ standby หรือว่าใช้ งานตัวไหนเป็นหลักอย่างเช่นแบบแปลนนี้นะฮะถ้าผมตั้งไปเป็น top view นะ นี่นะครับผม คือทุกตัวในนี้มันเป็นแบบสำหรับ reference นะครับมันไม่มีผลนอกจากเราจะไปคลิกที่ตัวมันเฉยๆนะฮะอย่างอย่างอื่นๆนี่ก็แทบจะไม่มีผลอยู่แล้วนะฮะนะครับแต่ถ้าไปคลิกที่ตัวมันก็จะมีปัญหาอยู่นะครับผมประมาณนี้นะถ้าคลิกอย่างนี้จะจะจะไม่ติดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันผม reference แบบมาเลยแล้วก็มาเลือกเอาแบบที่ผม reference มามันจะอยู่ใน layer แบบแปลนนะครับตัวอื่นๆที่เข้ามาเนี่ยให้เสมือนว่าเป็นอยู่ในส่วนของการ reference เข้ามานะครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะการ reference เข้ามานะครับมันจะมี อาร์ อี ต่ออยู่นะครับผมโอเค นะครับประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการ reference แบบเข้ามาก่อนนะครับผมจากนั้นเราจะไปทำการสร้าง layer ขึ้นมานะครับน้องๆฝึกตามนะครับน้องๆฝึกตามนะ ในส่วนของ layer ที่เราจะสร้างขึ้นมาตัวแรกเลยนะฮะจะเป็น layer พื้นก่อนนะครับ layer พื้นนะฮะ นะครับ new เลยนะครับ อ่า พื้นน้องๆจะระบุได้นะครับใส่เป็นพื้นขึ้นไปก่อนแต่ทีเนี้ยเราจะไประบุอีกทีนึงว่าเป็นพื้นห้องน้ำอะไรยังไงนะครับเพราะว่าในส่วนของพื้นเนี่ยบางครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เป็นในลักษณะของ งาน อาร์ ซี เนี่ยนะครับ คือใช้ อาร์ ซี หมายถึงงานพวกงานงานเทงานพวก ก่อนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น precast เนี่ยทำหมายถึงว่าหล่อมาเป็น precast เลยมันก็จะง่ายอันนี้แล้วแต่นะแต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นพื้นพื้น ชั้นล่างเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเทซะส่วนใหญ่นะผมก็จะใส่เป็นพื้นก่อนแล้วกันนะครับพื้น นะครับพื้นบ้านนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับผม เอ่อ layer โอเคไม่เกี่ยวใส่ประมาณนี้ก่อน นะฮะจากนั้นผมก็จะเซตในส่วนของพื้นขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ติ๊กตรงนี้เลยนะครับ ก็จะได้พื้นขึ้นมาอ่ะจากนั้นก็จะไปปรับนะครับ มุมมองเป็น S ผมใช้ เอส อี นะ ผมใช้ เอส อี นะครับ ไปที่แบบแปลนตัวนี้นะครับ ไปดูกันก่อน ในนี้เราจะเห็นเป็นรายละเอียดอื่นๆนะครับ ของตัวบ้านนะ ของตัวบ้านอยู่ ก็คร่าวๆนะฮะ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับผม ก็ไปสร้างในส่วนของ layer พื้นขึ้นมาก่อน พื้นมันแยกชิ้นส่วนจากกันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ไม่ไม่มีปัญหาในส่วนงาน AutoCAD นะในส่วนของการสร้างพื้นผมก็จะใช้คำสั่งบล็อกนะครับผมคำสั่งบล็อกนะ คลิกตรงนี้ครับ นี่นะครับ ลากมาอย่างนี้เลยนะครับผมเอามา tag ไว้ step นี้ก่อน จากนั้นดึงขึ้นนะครับ ป้อนค่าเลยนะฮะ ค่าที่ผมจะป้อนให้ตัวนี้จุดสี่นะฮะ จุดสี่ enter ครับผม เห็นไหมครับ ผมจะได้ step ของตัวนี้ขึ้นมา